เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรานักเรียนโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน วันนี้จะมานำเสนอโครงงานด้านอุตสาหกรรมเกษตร สาขาการพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเกษตร เรื่องต้นแบบเครื่องกรองน้ำบาดาลจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ครับ คณะผู้จัดทำ เด็กชายปณวิช สินเพ็ง เด็กชายภัสกร ณ นครพนม และกระผม เด็กชาย Yotsaphon🤓🥁 ยศพันธ์ ที่มาและความสำคัญในหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงครอบครัวของคณะผู้จัดทำประสบปัญหาเรื่องปัญหาน้ำบาดาลเกิดตะกรันเกาะสุขภัณฑ์ รวมทั้งผลกระทบด้านเกษตรกรรม พืชผักสวนครัวเจริญเติบโตไม่เต็มที่ เนื่องจากน้ำบาดาลมีความกระด้างสูง จากการศึกษาข้อมูลพบว่าการแก้ไขปัญหาน้ำบาดาลมีหลายวิธี เช่น การต้ม การกรองด้วยเรซิน การกลั่น การทำให้ตกตะกอน เป็นต้น คณะผู้จัดทำจึงสนใจศึกษาการปรับปรุงคุณภาพของน้ำบาดาล โดยบูรณาการความรู้ด้านสเต็ม เพื่อคิดค้นต้นแบบเครื่องกรองน้ำบาดาลจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ครับ
สมมุติฐานและแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ น้ำที่ผ่านการกรองจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร มีค่า pH ค่า TDS และค่า EC ของน้ำลดลง สามารถใช้ประโยชน์ต่อในการรดน้ำพืชผักสวนครัวได้ ผงเมล็ดมะรุม มีส่วนช่วยในการเร่งการตกตะกอนของสารในน้ำได้ ถ่านไม้ไผ่ช่วยดูดซับสารอินทรีย์และกลิ่นได้ โซเดียมไฮดรอกไซด์จากเปลือกไข่ ช่วยกำจัดความกระด้างของน้ำ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประดิษฐ์และทดสอบประสิทธิภาพต้นแบบเครื่องกรองน้ำบาดาลจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ 2. เพื่อตรวจวัดและเปรียบเทียบคุณภาพน้ำหลังจากผ่านระบบการกรองโดยใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรและวัสดุที่ใช้หาได้ทั่วไป ระยะเวลาที่ใช้ทำโครงงาน 15 กรกฎาคม ถึง 12 กันยายน พุทธศักราช 2568 ครับ
วิธีการดำเนินงาน ประชุมกลุ่ม เพื่อศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำบาดาล ออกแบบและประดิษฐ์ต้นแบบเครื่องกรองน้ำบาดาลจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ดังนี้ ระบบตกตะกอน คณะผู้จัดทำใช้ผงเมล็ดมะรุม เป็นสารเร่งการตกตะกอนของน้ำ มีวิธีการดังนี้ 1. สูบน้ำบาดาลขึ้นสู่ถังกรอง โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ 2. ใช้ผงเมล็ดมะรุมที่เตรียมไว้ ใส่ถุงและหย่อนลงไปในตัวอย่างน้ำ อัตราส่วน 0.05 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร 3. พักน้ำไว้อย่างน้อย 1 คืน เพื่อให้เกิดการตกตะกอนก่อนเข้าสู่ระบบกรอง
ระบบการกรอง คณะผู้จัดทำได้ออกแบบ 4 ชั้นกรอง โดยชั้นกรองที่ 1 ถึง 3 ใช้ถ่านไม้ไผ่และเปลือกไข่ และชั้นสุดท้ายใช้ปุยนุ่น ทำการทดลองซ้ำ โดยเปรียบเทียบประสิทธิภาพการกรองกับวัสดุที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป โดยใช้สารส้มเป็นสารเร่งการตกตะกอน และใช้วัสดุกรองเป็นหินแกรนิต ทรายพอร์ตแลนด์ ถ่านกัมมันต์ และสำลี
การตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ ทำการตรวจวัดคุณภาพน้ำก่อนเข้าสู่ระบบ หลังเข้าสู่ระบบ โดยใช้เครื่องมือ Water Quality Tester ตรวจวัดค่าอุณหภูมิ pH TDS และ EC ของน้ำ
ผลการทดลอง จากตารางบันทึกผลการทดลอง ตัวอย่างน้ำบาดาลมีค่า pH เป็นเบสอ่อน ค่า TDS ค่อนข้างสูง ค่าการนำไฟฟ้าของน้ำสูง น้ำมีระดับความกระด้างสูง อ้างอิงจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาล 2564 อาจเนื่องมาจากตัวอย่างน้ำบาดาลมีแร่ธาตุละลายในน้ำสูง เมื่อผ่านระบบการตกตะกอนด้วยผงเมล็ดมะรุม และผ่านระบบการกรองด้วยถ่านไม้ไผ่ผสมแคลเซียมไฮดรอกไซด์จากเปลือกไข่ รวมถึงปุยนุ่น พบว่าค่า pH ค่า TDS และค่า EC ของน้ำลดลง จากตารางจะเห็นได้ว่ามีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับวัสดุกรองที่หาซื้อได้ทั่วไป
สรุปผลการทดลอง เครื่องกรองน้ำบาดาลจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ สามารถลดค่า pH TDS และค่า EC ของน้ำได้ ซึ่งมีส่วนช่วยลดความกระด้างของน้ำ และการนำไปใช้ประโยชน์ในทางการเกษตร เพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไปครับ
จากการศึกษาในครั้งนี้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 2 ความมั่นคงทางอาหารและส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 6 สร้างหลักประกันเรื่องน้ำและการสุขาภิบาล เป้าหมายที่ 7 สามารถเข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ในราคาที่สามารถซื้อหาได้
การนำไปใช้ประโยชน์ นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการศึกษาให้กับครอบครัวและชุมชน เพื่อวางแผนการพัฒนาต้นแบบการบริหารจัดการน้ำบาดาลทางการเกษตรในครัวเรือน เพื่อความยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณครับ